สวัสดีค่ะ ตุ๊กตาปรียาพรเสนาฤทธิ์นะคะ ตอนนี้รับใช้พระเจ้าอยู่ในกลุ่ม บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ ตุ๊กตาค่ะ เชื่อพระเจ้ามาประมาณ สิบสอง ปีแล้วนะคะ ก็คืออ่ามีเพื่อนเขาพาไปโบสถ์ค่ะ ตอนเข้าเรียนมหาลัยปีหนึ่ง เมื่อปีพศสองห้าห้าสองนะคะ ก่อนที่จะเชื่อพระเจ้าเนี่ยก็เป็นวัยรุ่นธรรมดาคนหนึ่งคนหนึ่งเลยที่ใช้ชีวิตอ่าเรื่อยๆ สบายๆ ค่ะ ก็คือไม่ได้มีความหวังใจอะไร ไม่ได้มีอะไรที่มันน่าตื่นเต้นค่ะ ก็เป็นคนเรียบๆง่ายๆค่ะ แต่พอมาเชื่อพระเจ้าแล้วนะคะ ก็ทำให้ชีวิตเราเนี่ยค่ะ เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ ในทุกๆการเดินทางค่ะ พระเจ้าจะอวยพรในทุกๆครั้งเลยค่ะ แล้วก็ทำให้ตุ๊กตารู้สึกว่าทุกวันที่เราเดินไปเนี่ยค่ะ เรามีความเชื่อและความหวังใจในพระเจ้าแล้วเราตื่นเต้นและก็สนุกกับทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราค่ะ ค่ะ สำหรับพระพรที่อยากจะแบ่งปันพี่น้องในวันนี้นะคะ คือตุ๊กตาเป็นแพทย์แผนไทยค่ะ เปิดคลินิกนวดจัดกระดูกนะคะ อยู่ที่อำเภอหาดใหญ่ค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าตั้งแต่เริ่มเปิดคลินิกนะคะ ก็พระเจ้าก็ทำให้มีคนไข้ที่เข้ามารักษาจำนวนมากค่ะ แล้วก็พระเจ้าก็ จัดเตรียมทุกๆอย่างให้เลยค่ะ ใน ในการที่จะ รักษาคนไข้ในการที่จะเปิดคลินิกค่ะ ขอบคุณพระเจ้าที่แม้ในยามสถานการณ์ยากลำบากใช่ไหมคะ เช่นสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาค่ะ ก็คือทำให้คนไข้ลดน้อยลงนะคะ แต่ว่าพระเจ้าก็ยังทรงเลี้ยงดู แล้วก็พระเจ้ายังอยู่ด้วยกับตุ๊กตาค่ะ คนไข้ลดน้อยลง แต่ว่าภาระค่าใช้จ่ายของเรายังเหมือนเดิมใช่ไหมคะ เพราะว่าเรา มี หมอ แล้วก็ส่วนที่เราต้องจ่ายเงินเดือนให้น้องๆพนักงานด้วยค่ะ ที่ผ่านมานะคะ วันนี้ที่ที่อยากจะเล่าให้พี่น้องฟังก็คือเป็นความอัศจรรย์ของพระเจ้าที่พระเจ้าทำให้เกิดขึ้นภายในชีวิตของตุ๊กตานะคะ ก็คือ ตุ๊กตาเนี่ยได้ลงคลิปวิดีโอในการรักษาคนไข้นะคะ ในแอปพลิเคชัน TikTok นะคะ ก็คือลงไปเรื่อยๆค่ะ ประมาณเดือนสองเดือนละ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปสนใจว่าจะมีคนดูเท่าไหร่นะคะ จนวันหนึ่งที่มีคนไข้มารักษานะคะ คนไข้ก็แจ้งว่าเนี่ยติดตามมาจาก TikTok นะคะอ่าเราก็เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นก็เลยเข้าไปดูในแอปพลิเคชันนั้นค่ะ ก็คือมียอดวิวที่ที่เยอะพอสมควรก็ประมาณ หนึ่งหมื่น ยอดวิว เราก็ดีใจขอบคุณพระเจ้าว่าโอ้พระเจ้าแบบอวยพรให้มีคนเข้ามาดูแล้วก็มีคนที่จะสนใจแล้วก็ตามมารักษากับเรานะคะ แล้วเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นต่อจากนี้คือ ตุ๊กตาค่ะอยู่กับน้องสาวใช่ไหมคะก็กำลังจะลงคลิปวิดีโอที่นวดจัดกระดูกคนไข้นะคะเข้าไปในแอป TikTok ใช่ไหมคะก็ได้พูดกันขำๆกับน้องสาวนะคะพูดว่า พระเจ้าคะเนี่ยคลิปนี้ที่ลูกจะลงไปอ่ะขอคนดูสักสิบล้านวิวได้ไหมคะ ก็เราก็แบบเออคือคาดไม่ถึงหรอกค่ะว่ามันจะเป็นไปได้เพราะว่าสิบล้านวิวนี่คือมันเยอะมากๆเลยค่ะสำหรับตุ๊กตา แล้วพอหลังจากลงคลิปวิดีโอไปใช่ไหมคะประมาณหนึ่งชั่วโมงก็มีคนไข้โทรมาสอบถามจำนวนเยอะมากค่ะแล้วก็มีทักมาสอบถามในทางเพจ เฟซบุ๊ค ค่ะ เราก็สงสัยว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเราก็เลยไปเช็คในแอป TikTok อีกครั้งหนึ่งก็ปรากฏว่าหนึ่งชั่วโมงหลังจากที่เราลงคลิปไปใช่ไหมคะมียอดคนดูอยู่สองล้านเจ็ดแสนคนค่ะก็โหทำให้เราแบบขนลุกมากเลยค่ะคือแบบขอบคุณพระเจ้ามากคือรู้เลยว่าสิ่งที่เราพูดไปอะค่ะคือพระเจ้าฟังอยู่ แล้วพระเจ้าอวยพรให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นไปประมาณตอนกลางคืนใช่ไหมคะก็ มีสำนักข่าวที่ในเพจต่างๆเขาเอาข่าวของเราไปลงนะคะแล้วก็เอาไปนำเสนอในรายการข่าวนะคะก็มีคนไข้ที่สนใจจำนวนมากที่มารักษากับทางคลินิกนะคะแล้วพอวันรุ่งขึ้นเราก็มาเช็คอีกรอบนึงนะคะว่า เนี่ยมีคนดูถึงสิบล้านวิวหรือยังก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทำการอัศจรรย์มากๆเลยคือพระเจ้าให้คนดูถึงยอดสิบล้านวิวจริงๆนะคะคือ ขอบคุณพระเจ้ามากแม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนะคะพระเจ้าก็ยังอยู่ข้างๆเราตลอดนะคะแล้วก็พระเจ้าทรงฟังคำร้องทูลขอคำอธิษฐานของเรานะคะแม้ว่าคำอธิษฐานนั้นจะเป็นคำที่เราพูดลอยๆพูดแบบไม่จริงจังกับพระเจ้าแต่พระเจ้าจริงจังทุกอย่างในชีวิตของเรานะคะก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าอวยพรในเรื่องของหน้าที่การงานที่ผ่านมาค่ะแล้วก็ในปัจจุบันที่พระเจ้าทรงยกชูชีวิตของเราให้เป็นที่รู้จักกับบุคคลอื่นทั่วไปค่ะ ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องทุกท่านนะคะ แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนะคะก็ให้เราที่จะมีความเชื่อและความหวังใจในพระเจ้าของเรานะคะทำทุกอย่างให้สุดกำลังสุดเรี่ยวแรงของเราแล้วก็พระเจ้าจะเพิ่มเติมสิ่งเหล่านั้นให้กับเราเองแล้วก็มองหาวิธีการใหม่ๆลู่ทางใหม่ๆนะคะแล้วก็อธิษฐานรอคอยจากพระเจ้าค่ะพระเจ้ามีแผนการที่ดีสำหรับชีวิตของเราเสมอค่ะตุ๊กตาก็มีข้อพระคัมภีร์ที่อยากจะหนุนใจพี่น้องทุกท่านนะคะ ในสดุดีบทที่ ยี่สิบสาม ข้อที่ หนึ่งถึงสา พระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน พระองค์ทรงกระทำให้ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสด พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบ ทรงฟื้นจิตวิญญาณของข้าพเจ้า พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรม เพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน ขอพระเจ้าเป็นความเชื่อและความหวังใจ และเสริมกำลังเรี่ยวแรงของพี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ